ในรอบนี้นะครับลีโอจะใช้จักรยาน3ล้อนะครับแล้วก็ให้ทิกเกอร์กับไลออนใช้จักรยานทิกเกอร์เดียวทิกเกอร์เดียว ทิกเกอร์ต่อ
ต่อให้ต่อโอรอต่อ
ต่อให้ลีโอไหวแน่นะ
ไปครับ
พร้อม3 2 1ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลีโอครับ
ทิกเกอร์ครับไลออนค่ะ
สวัสดีครับทั้ง3คนเลยวันนี้นะครับพอเล่พามาออกกำลังกายกันครับมาปั่นจักรยานในตอนเย็นนะครับ หลังจากทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วนะครับพอเล่ก็จะมีคลิปสนุกๆนะครับมาให้ดูกันทุกวันเลยนะครับ และในวันนี้นะครับพอเล่จะชวนไลออนกับทิกเกอร์นะครับมาแข่งจักรยานกันโอเคป่ะ
โอเค
อยากแข่งไหมครับ
ย่าครับ
แล้วก็ลีโอต้องเป็นกรรมการให้น้องละได้ป่ะ เดี๋ยวมาดูครับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับเชียร์ใครระหว่างทิกเกอร์กับไลออนนะครับเดี๋ยวมาดูครับใครจะซิ่งจักรยานได้เร็วกว่ากันเดี๋ยวตอนนี้ทำสนามก่อนลีโอไปทำสนามมันก่อน เดี๋ยวไปวางจุดเส้นชัยก่อนครับ ตอนนี้ไป warm ก่อนทิกเกอร์กับไลออน warm ก่อนครับ warm อบอุ่นร่างกายกันก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ ก่อนออกกำลังกายนะครับนี่เด็กๆต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะไปลงเล่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ลีโอพร้อมไหมครับ ลีโอพร้อมแล้วครับยกมือหน่อยพร้อมไหมครับ ลีโอพร้อมแล้วนะครับทิกเกอร์กับไลออนประจำที่เลยมาได้แล้วลูกมาเลย
เชียร์ทิกเกอร์ด้วยนะครับ
เชียร์ทิกเกอร์ด้วยนะครับมาไลออนนี่เลย
เชียร์ไลออนด้วยนะคะ
เชียร์น้องไลออนด้วยนะครับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับเชียร์ใครระหว่างทิกเกอร์กับไลออนครับ ฟังสัญญาณให้ดีเส้นเท่ากันแล้วนะครับ3 2เดี๋ยว ทิกเกอร์ออกก่อนทิกเกอร์ออกก่อน jump start ครับ พร้อม3 2 1ไป ไปแล้วครับ วนกลับมาหาพ่อด้วยนะ ทิกเกอร์ถึงก่อนแล้วครับทิกเกอร์วนก่อนแล้วทิกเกอร์วนก่อนแล้วครับ ใครจะถึงพ่อก่อนใครจะถึงก่อนครับ โอ้ยเฉียดฉิว
เข้าก่อน
ไลออนเข้าที่สองลูกไลออนเข้าที่สองทิกเกอร์เก่งมากเลยทิกเกอร์เก่งมาก
ก็ออกตัว
ไลออนบอกทิกเกอร์ออกตัวเสมอกันไม่มีใครออกตัวก่อนมาอีก
ต่อให้ออก
ทิกเกอร์เดี๋ยวทิกเกอร์ต่อให้ ตอนนี้นะครับแม่อ้อจัดระเบียบให้ไลออนอยู่ทิกเกอร์บอกว่าจะต่อให้ทิกเกอร์ไหวเปล่าแบบเนี้ย ไหวครับแน่นะ พร้อมพอจะนับแล้วนะครับฟังสัญญาณให้ดี แม่อ้อพร้อมไหมครับ3 2 1ไป โอ้ยทิกเกอร์ขึ้นโยกแล้วครับ ทิกเกอร์แซงไปแล้วทิกเกอร์แซงไปแล้วครับ ทิกเกอร์ถึงก่อนโอ้ชนกันหรือเปล่าอ๋อไม่ชนไม่ชนครับ ใครจะถึงก่อนเร็ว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  ทิกเกอร์มาแล้วเย้
ตอนนี้ก็ไปอยู่สุดท้ายนู่น
อ๋อ ได้ป่ะทิกเกอร์ได้ป่ะ ได้มาทิกเกอร์ต่อให้ครึ่งสนามเลยไลออนไปเลย เดี๋ยวมาดูครับ ทิกเกอร์นะครับพ่อลืมบอกไปทิกเกอร์นี่ดีกรีนะครับ2เหรียญทองนะครับงานแข่งกีฬานะครับของโรงเรียนแล้วก็งานแข่งกีฬาระดับอนุบาล แล้วก็2เหรียญทองนะครับแล้วการแข่งขันกีฬาอนุบาลระดับจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนี่ดีกรีเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวมาดูในรอบที่3ครับต่อให้ครึ่งสนามเลยไลออนเดินหน้าไปอีกไลออนเดินหน้าไปอีก โน่นไปไกลพอสมควรนะครึ่งสนามเลยครับ โอเคไหมโอเค พอจะนับแล้วนะ3 2 1ไป นี่ดูทักษะการปั่นของทิกเกอร์นะครับ ไลออนกลับตัวได้ก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วทิกเกอร์โอ้ยซอยยิกมาเลย ทิกเกอร์มาแล้ว โอ้โห เฉียดฉิวมากเลยทิกเกอร์เข้ามาลำดับที่2ครับแต่ถือว่าเฉียดฉิวมากเลยครับไลออนเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ สนุกไหมครับไลออน
สนุกค่ะ
ทิกเกอร์สนุกไหมครับ นี่นะครับตอนเย็นๆนะครับเด็กๆหาเวลาว่างนะครับมาออกกำลังกายแบบนี้นะครับร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ พี่ลีโอครับเห็นแล้วอยากสนุกด้วยครับนี่ดูเอารถทิกเกอร์มาขี่นะครับ เอา BMX ของทิกเกอร์มาขี่เดี๋ยวมาดูครับรอบที่จำกัดนะครับแล้วก็ทิกเกอร์โน่นไปใช้สำล้อของลีโอแล้วครับแล้วก็ลีโอต่อให้ครึ่งสนามด้วย ลีโอสู้ไหวเปล่า
ไหวครับ
มั่นใจ
มันใจ
ทิกเกอร์พร้อมไหมครับ ไลออนพร้อมไหม โน่นไม่อ้อไม่อ้อนะครับเห็นไม่อ้อว่าโบกมืออยู่ที่ท้ายสนามครับ พอนับแล้วนะ
นั่น
โอ้โหรถแรง <laughs> เดี๋ยวให้ดู3 2 1ไป โอ้ยลีโอซอยยิกไปแล้ว ไลออนถึงก่อนไลออนเลี้ยวแล้ว ลีโอเป็นยักษ์แคะเลยมาเร็วเร็วใครถึงก่อนเร็วเร็วดูทิกเกอร์ตานี้ปั่นอืดเลย ไลออนมาแล้วโอ้ย โอ้ยสูสีสูสี
ลูก้าลูก้า กา
<laughs>
อะไรอ่ะ
ทิกเกอร์ค่อยๆมาทิกเกอร์ค่อยๆมา
พี่เจ้า
<laughs> ค่อยๆมาครับดู
ก็ไป
มาแล้วทิกเกอร์มาแล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ต่อให้อ่ะต่อให้ต่อ
ต่อให้ตรงไหนอะไรออนต่อให้ตรงไหน
ตรงนี้
คันไหนแรงกว่าลูก อ๋อคันนู้นแรงกว่าสำล้อมันไม่แรงเหรอ
อ่ะอย่าโอใช้สมอนะ
ให้ลีโอใช้สำล้อปะล่ะ ไปเลยลีโอใช้สำล้อมา
ไปจริง
<laughs>
รถมันช้า
ในรอบนี้นะครับลีโอจะใช้จักรยานสำล้อนะครับแล้วก็ให้ทิกเกอร์กับไลออนใช้จักรยานทิกเกอร์เดียวทิกเกอร์เดียว ทิกเกอร์ต่อ
ต่อให้ต่อโอรอต่อ
ต่อให้ลีโอไหวแน่นะ
ครับ
พร้อม3 2 1ไป ลีโอโยกไปแล้วครับดูไปด้วยความเร็วสูงครับ มาแล้วแล้วโอ้ไม่อ้อโดดหลบเลยดูลีโอโยกมาแล้วครับ ทิกเกอร์มาเร็วทิกเกอร์มาเร็ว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  โอ้ โอ้สรุปใครเป็นคนชนะคนแรกทิกเกอร์คนที่สองอ่ะ คนที่สองลีโอคนที่สามไลออนไลออนแพ้ทุกตาเลย จอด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  เป็นไงครับวันนี้สนุกกันไหมลูก
สนุกครับ
เด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมหาเวลานะครับมาออกกำลังกายนะครับเพื่อที่ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับคลิปนี้พอเล่ลีโอไลออนแล้วก็น้องทิกเกอร์นะครับต้องขอตัว จบคลิปไว้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆมาเล่นให้ดูอีกอย่าลืมกด
ติดตามและกดปุ่มกระดิ่งครับ
ใช่แล้วครับอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไปด้วยนะครับลาไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และแชร์ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปเล่นต่อเล่นต่อ